มันเป็นข่าวลือมาสักระยะหนึ่งแล้วก็หายไปฮะลือมาสักระยะหนึ่งแล้วก็หายไปเกี่ยวกับเรื่องพระเอกหน้าสวยทำสาวท้อง
อืม
อันนี้มันเคยเป็นประเด็นรู้สึกพันทิพย์ก็เคยเอามาพูดแล้วรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็หายไปนะหายไปจนในที่สุดเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องจริงคือว่าพระเอกหน้าสวยที่กำลังมีผลงาน on air อยู่ตอนเนี้ย ไปทำผู้หญิงท้อง และผู้หญิงคนนี้เป็นนางแบบลูกครึ่งคบกันมากว่า7 ปีแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวนะถ้าพูดถึงพระเอกหน้าสวยที่กำลังมีผลงานอย่างนี้ช่อง7ก็มีคุณพอชสลัน
คุณพอส
ช่อง3ก็มีตอนนี้ก็มี
คุณณเดชน์คุกิมิยะ
คุณณเดชน์เคนภูภูมิคุณไม้พิรัตตอนนี้ก็มีหลายคนสิก็คงแบบก็คงเดากันไม่ถู
อ่า โอ้โห
เยอะ
กป่ะว่าเป็นใคร
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาเป็นแตกออกมาก็เมื่อเพราะว่าเด็กลืมตามองโลก
ครับ
คือเอาง่ายๆคือคลอดเด็กแล้วคือเขาบอกเรื่องเนี่ยจริงๆพระเอกคนนี้เขาแอบคบกับนางแบบอย่างที่มาดามพูดแต่ต้นว่าคบกันมาหลายปีดีดักแล้ว
อืม
ฮะ
ค่ะ
นะฮะจนในที่สุดพ่อแม่ฝ่ายชายก็รับรู้มาตลอด
อืม
ว่าลูกเนี่ยคบผู้หญิงคนนี้อยู่
อือหือ
นะครับแต่เรื่องทั้งหมดมันมาเกิดก็ตอนที่ น้องคลอดออกมา
ครับ
ค่ะ
แล้วแม่ก็บอกเฮ้ย ตอนนี้ลูกเขาอะ กำลังงานเยอะอยู่
อืม
อย่าเพิ่งบอกได้ไหม
อ่า
ก็คือให้เงียบไปก่อน
เดี๋ยวโอเคให้เงียบก่อนได้ไหมสักพักหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวทุกอย่างโอเคก็จะต้องมาบอกมาแถลงข่าวเป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละ
เออ
เพื่อนเพื่อนอดรนกันทนไม่ไหวคงจะเป็นเพื่อนฝ่ายนางแบบมากกว่า
ผู้หญิง อืมค่ะ
อดรนทนไม่ไหวก็เลยเหมือนมีการมาพูดปากต่อปาก
ครับ
อืม
แล้วแหมเราว่า social network เร็วแล้วกระเทยเร็วกว่าแป๊บเดียวกระเทยการออสโมซิสข่าวเนี่ยบางทีกระเทยบวกลบคูณหารได้เก่งกว่าอีก เลขคณิตคิดเร็วเลยล่ะ
โอ้โหคือพูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ปั๊บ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 จากกระเทยหน้าจากกระเทยไปถึงนู่นนู่นแป๊บเดียวมาถึงหูฉัน
เดี๋ยวนะหวังว่าคงไม่ใช่เคนภูมิภูมินะคะดิฉันยังไม่อยาก
ไม่ใช่เคนภูมิ
ไม่ใช่ณเดชน์แน่นอน
เป็นยาย
จริงเหรอฮะ
โทรหาณเดชน์ยัง
ก็เล่น
ผมโทรหาณเดชน์เลยเมื่อวานนี้เป็นไงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเป็นยังไง
ณเดชน์บอกว่าพี่ไม่ใช่ผมแน่นอน
อ่ะแล้ว
เพราะ
อืม
ไงคุณเคนภูมิภูมิ
ผมทำงานอยู่
ไม่แค่จะบอกว่าตอนนี้
ทำงานเข้ามาเยอะ
ละครกำลัง on air ดิฉันเล่นเป็นแม่เคนภูมิภูมิดิฉันยังไม่อยากเป็นยายค่ะแค่นั้นเองประเด็นมีแค่นี้
อ๋อเคนภูมิ
แล้วตกลงใครเจ๊ตกลงใครบอกเลยได้ไหม
อืม
บางคนบอกเป็นพอสลัน
พอสก็ไม่ใช่เมื่อวานผมเจอวันวาน
ว่าไงพอสว่าไง
คุณพอสบอกว่าผมทำงานอยู่ครับผมถ่าย
อ่ะไม่ต้องแอปอะไรกันแล้วโอ้ยเขาจะให้มาฉันมาทายอะไรเกินคนส่วนใหญ่นะวันนี้ก็รู้แล้ว
เออผมไม่
ณส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพันทิพย์สนุกหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ในกระทู้เนี่ยเขามีการตั้งว่าน่าจะเป็นน้องไม้พิรัต
อืม
น่าจะเป็นไม่ต้องมาแอปไม่รู้ในสคริปต์เขาไม่มีไม่มีอ่านในสคริปต์ไม่มี
ไม่มีอ่ะแล้วฟูลเฮาส์ยังไงอะฟูลเฮาส์
ก็ดังมาเนี่ยคนเราเห็นไหมเวลาที่แบบว่าสังเกตสิคนเราเวลาที่ดวงดังสุดๆๆๆอะไรจะฉุด
เออ
อืม
ไม่อยู่ตอนนี้เขาถือว่าเป็นพระเอกที่คิวฮอตที่สุดเลยนะ
เดี๋ยวนะมีลูกก็
จริง
ไม่
ข่าวดีจะตาย
ใช่
นะข่าวดีสมัยนี้เขามีครอบครัวกันออกเยอะแยะก็ยังดังกันอยู่
ถูกต้องไม่เกี่ยวเลยคือข่าวผมว่าข่าวนี้เป็นข่าวน่าจะเป็นเรื่องยินดีด้วยซ้ำเออ
นะ ถือว่าเป็นข่าวดีอ่ะอืม
บางคนก็ด้วยความที่เอ้ยบางคนก็เอ้ยตอนนี้ละคร มันดังเหลือเกิน Full House ที่เขาเล่นเนี่ย แค่เล่นของช่อง True นะฮะแต่
ฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่า ต่างประเทศเนี่ยดังกว่าในประเทศซะอีก
ออกประเทศจีน
อืม
โอ้โหจีนดังมากแม้กระทั่งฮ่องกงเกาหลีก็ดังมากกลายเป็นช่วงนี้ทัวร์เดินสายมันก็เลยเกิดกระแสคู่จิ้นไง
เออ
สมมติตอนนี้อยู่ดีไหมพี่รัฐมีลูกขึ้นมาเขาก็ไม่กล้าที่จะเอาเสี่ยงหรอกว่าเด็กคนนี้เมื่อเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ยังจะ น้องแฟนคลับต่างประเทศเนี่ยยังจะรับได้อยู่หรือเปล่า ในประเทศเราเนี่ยเราโอเคที่จะรับได้
อืม อืมอืม
เรา happy อยู่แล้วแหมโดยเฉพาะฉันเนี่ยก็อยากจะมีหลานอยู่แล้วผู้จัดการไม้พี่รัฐออกมายังไงคุณแจ็ค
ฮะ คือต้องบอกว่าล่าสุดนะครับผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยฮะคุณไมค์ก็ออกมาปฏิเสธว่าพระเอกหน้าสวยเนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวนะตอนนี้เนี่ยไมค์อยู่ในป่าถ่ายละครไม่ค่อยว่างไม่มีเวลาให้ข่าว ไม่มีเวลาไปไหนด้วยคือก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเขาก็ปฏิเสธว่าไมค์ตอนนี้ทำงานเยอะมากไม่ค่อยมีเวลามาตอบนักข่าวเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะมาตอบให้
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ครับผม
ก็ยังยืนยันใช่ไหมฮะไม่ใช่ค่ะไม่ได้ทำใครท้อง
อืม
ไม่มีเวลาจะไปทำใครท้องด้วย
ค่ะ
อืม
อืมอ่ะ
<laughs> นี่
ก็พูดถึงก็มีหลายคนที่โดนกระแสไปก็มีทาง ผู้จัดการของน้องณเดชน์นะคะก็คือออกมาบอกว่าไม่ใช่อ่านดูแล้วรู้ว่าไม่ใช่ณเดชน์ไม่ใช่พระเอกหน้าสวยยืนยันว่าไม่ใช่ค่ะไม่ได้ทำใครท้องไม่มีเวลาทำใครท้องด้วย
ครับ ถูกต้อง
ก็ถือว่าตอนนี้ก็มีแต่คนปฏิเสธออกมานะคะก็เลยยังไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเอาเป็นว่าเราฟังจากปากรอฟังจากปากของแต่ละคนดีกว่า
ใช่ครับผม
แจ็ค
แต่ถึงยังไงจะเป็นใครก็ตามแต่เป็นเรื่องน่ายินดี
เราดีใจ
ใช่
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผมคือต้องบอกว่าการมีลูกเนี่ย ดีกว่าทำแท้งอันนี้ก็พูดตรงๆเลย
อ่ะจริงๆเลิศอันนี้ฉลาดตั้งแต่ทำพิธีกรอู้เธอเลอค่านี่ไง
จริงอันนี้จริงอันนี้จริง น่ารักที่สุด
ตั้งแต่กินอันนี้ไง
กินอะไรกินอะไร
หมอเสงครับผม
โฆษณาผ่านแล้วด้วยอ่ะ
เรื่องสมุนไพรฉลาดแน่นอนกินตัวไม่มีด้วยนี่
กินแล้วฉลาด ถูก ถูกจริงๆนะเป็นเรื่องที่น่า
จริงเหรอ
จริงๆ
ยกย่องจริงๆ
ถูกต้องสมมุติว่าถ้าเขาข่าวออกมาทำแท้งนี่โอ้โหอันนี้แย่กว่าเก่านะ
ดีกว่าเป็นการทำแท้งจริงๆ ถูกถูกค่ะ
อันนี้ก็ไปว่ากันไป
ท่านผู้ชมฮะอันนี้ทั้งหมดต้องติดตามรอดูว่าน้องไม้โอเคละณวัน
อ่ะ
ใช่
นี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มุ่งประเด็นไปที่น้องไม้พิรัตน์
ครับ
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยข่าวเนี่ยมันเคยมีออกมาละลอกหนึ่งเมื่อปี2ปีที่แล้ว ตอนนั้นฉันจัดแฉแต่เช้าอยู่ก็ยังแบบว่าเฮ้ยเป็นข่าวน้องไม้พิรัตน์
อ๋อ
เดี๋ยวนะปี2ปี2ปีป่านนั้น
มีข่าวว่าแบบว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ย
ออกคบกันโอเค
คบกัน
เจ๊ยืนยันได้เลยไหมว่าเป็นลูกไหม
ฉันไม่ใช่หมอ
เอาอย่างนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอฟังจากปาก
อืม
ของแต่ละคนที่โดนว่าเป็นข่าวอยู่ละกันนะคะ
ได้
ตื่นมาคุย